แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตจากธนาคารออมสิน ออมสินใจดีปล่อยกู้ฉุกเฉิน ห้าหมื่น บาท เว้นดอกเบี้ย หนึ่ง ปีช่วยน้ำท่วมนะคะ ไม่ต้องผ่อน สาม เดือนแรก ก่อนไปอัปเดตข่าวดีจากออมสินกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะคะ ได้แจ้งว่าจากสาเหตุฝนตกอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดอุทกภัยน้ำท่วมในหลายจังหวัดตามภูมิภาคต่างๆของประเทศ และส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของลูกค้าและประชาชน ที่ผ่านมานะคะ ธนาคารได้ให้ความช่วยเหลือทั้งกรณีเร่งด่วนและต่อเนื่องตามสถานการณ์โดยดำเนินการตามนโยบายของ รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ซึ่งล่าสุดก็ได้นำถุงยังชีพและน้ำดื่ม ออกแจกจ่ายช่วยบรรเทาความเดือดร้อน เฉพาะหน้าแล้วกว่า หนึ่งหมื่น ชุดในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้นะคะ ธนาคารมีมาตรการรองรับเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อน ให้กับผู้ประสบภัย ให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ สามารถพักชำระหนี้เงินต้นโดยเลือกชำระเฉพาะดอกเบี้ย สิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และกรณี แฟลชเรท นะคะ ลด ลดการชำระเงินงวด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนด ขณะเดียวกันนะคะ ธนาคารยังปล่อยเงินกู้ฉุกเฉิน สินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากเหตุน้ำท่วมภัยพิบัติ รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทโดยไม่คิดดอกเบี้ยในปีแรกนะคะ หลังจากนั้นคิดดอกเบี้ยเพียงร้อยละ ศูนย์จุดแปดห้า ต่อเดือน ชำระเงินเป็นรายเดือน สามถึงห้า ปี โดยปลอดชำระเงินงวด สาม เดือนแรกนะคะ นอกจากนี้ยังให้สินเชื่อเคหะแก่ผู้ประสบภัยพิบัติเพิ่มเติมสำหรับลูกค้าเดิม และประชาชนทั่วไปที่ได้รับผลกระทบ เพื่อเป็นการซ่อมแซมต่อเติมที่อยู่อาศัยส่วนที่เสียหายได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมิน โดยดอกเบี้ยปีที่ หนึ่งถึงสาม นะคะ สามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ และปีที่สี่เป็นต้นไป สี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ พร้อมกันนี้ยังมีสินเชื่อบุคคลแก่ผู้ประสบภัยพิบัติ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายอเนกประสงค์ในการบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยพิบัติ วงเงินกู้สูงสุดไม่เกินรายละ ห้าแสน บาทนะคะ อัตราดอกเบี้ยปีที่ หนึ่งถึงสาม สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สอง สี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สามเป็นต้นไป ห้าจุดเจ็ดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของสินเชื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ลูกค้าสินเชื่อธุรกิจของธนาคาร ก็จะมีวงเงินกู้สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้เดิม แต่ไม่เกิน ห้า ล้านบาทผ่อนนานสูงสุด ห้า ปี โดยปลอดชำระเงินต้น หนึ่ง ปี อัตราดอกเบี้ยปีแรกนะคะ สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปีที่สองเป็นต้นไป อัตราดอกเบี้ย หกจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองเป็นต้นไปนะคะ เอ็ม แอล อาร์ ปัจจุบันอยู่ที่ หกจุดหนึ่งห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี และ เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ที่ หกจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center นะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า และ Facebook จี เอส บี Society นะคะ อัปเดตข่าวดีจากออมสิน ออมสินปล่อยกู้ฉุกเฉิน ห้าหมื่น บาทต่อราย เว้นชำระดอกเบี้ย หนึ่ง ปีเต็มเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ